ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเดชะน้อยเนาะมื้อนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหวยสูตร เนาะพี่น้องเนาะหวยสูตร
บอกมาหาหมอ
มา บ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง งวดที่ผ่านมา หมอลำเดชะน้อยลงไว้คือเก้าสองเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันออกสองเก้ามันออกตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อมันออกตัวกลับ งวดที่ผ่านมา เพราะว่าสูตรหมอลำเดชะน้อยนี่รู้สึกว่าช่วงหลังๆมานี่ออกตัวกลับดูขนาดเลย ออกตัวกลับมาสองงวดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าตรงงวดหนึ่งเข้าตัวกลับสองงวด เมื่อนี้หวยลาวพัฒนาครับพี่น้องครับ สองทุ่มตรงเนาะพี่น้องเนาะ สูตรหวยลาววันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับ เดือนหกเนาะพี่น้องเนาะปักหลักสิบหลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาหมอลำเดชะน้อย ลงเอาไว้ เพราะว่าหมอลำเดชะน้อยเด่นเลข เลขสี่สี่ตัว แต่ว่าพี่น้องทางนครพนมเนาะ ทางนครพนมเพิ่นเล่นเลขล่างเพิ่นเล่นหกตัว เพิ่นเล่นหกตัวเพิ่นว่าเพิ่นได้หกศูนย์เพิ่นว่า ผมก็งงคือกันพี่น้อง เพราะว่า ผมถามเพิ่นว่า หมายความว่าจั่งใดหกตัวสี่ตัวเอาก็เอาตัวทั้งท้ายมันนั่นเด้เพิ่นว่า เล่นหกตัวก็เอาตัวท้ายมันที่เป็นเลขล่างเพิ่นว่า ป๊าดพี่น้องหมอลำเดชะน้อยหัวกะฮู้ เล่นสี่ตัวเพิ่นว่า ก็เอาอันหางสี่ตัวที่เป็นเลขล่างว่าเนาะ ตัวทั้งหน้ามันสองเก้าคือเลขบนโอ้ยหมอลำเดชะน้อยเพิ่งเข้าใจพี่น้องสิแม่นคักแฮง โอ้ยเนาะเอาบ่พึ่มพำทำเพลงพี่น้องครับ มื้อนี้ ลงคลิปแรกให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ลงคลิปแรกพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้โชคให้หมาน เด้อพี่น้องเด้อ เอาอันนี้หมอลำเดชะน้อย ตัวนี้เป็นคัดไว้เป็นตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้คัดเป็นตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลขวิ่งหมอลำเดชะน้อยคิดว่าน่าจะมีศูนย์มีหนึ่ง ใจใจมันก็มักสองพุ่นล่ะพี่น้อง ใจมันก็มักสองมักศูนย์เนาะมักสองมักศูนย์มักสามไปสั่นนะพี่น้องครับ แต่ว่าสูตรมันมาจังสี่ผมก็ลงจังสี่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเป็นคลิปแรกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคลิปแรก สี่โมงแลงพี่น้องสี่โมงเย็น ประมาณพุ่นละ เดี๋ยวหมอลำเดชะน้อยจะมาสรุปสองสูตรให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เพราะว่า อีกสูตรหนึ่งพี่น้องเข้าไปแบบเบ็ดเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะเอาสูตรนี้มาสรุปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำ นี่ เข้าไปที่เก้าสองพี่น้อง สูตรนี้นี่มันจะออกไปกลับเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ งวดนี้คือกันหมอลำเดชาน้อยคาดไว้ว่าจะเป็น ศูนย์ห้ากลับไปเป็นห้าศูนย์พี่น้องผมก็เงิดหลายก็ยังว่าก็ยังว่า เนาะพี่น้องเนาะผมก็เงิดหลาย มันมันนี่นี่สี่สามออกสามสี่ ผมว่าศูนย์ห้าไปห้าศูนย์งวดบางหันผมว่ามันจะเป็น เก้าสองไปสองเก้าท่านผู้ชมเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวผมจะเอามาสรุป เนาะพี่น้องเนาะเอาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ให้ผมคัดกรองออกมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่า มันจะ มีตัวใดสีเด่นๆออกมาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนี้เด้อพี่น้องเด้อ โศกหมาน ให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่เป็นทายอย่าเอาไปใส่เด้อพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี คันบ่ถือโตมักอย่าเอาไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าหมอลำเดชะน้อยก็ เมานำคนมักผมมัก ตัวตรงเนาะพี่น้องเนาะ ผมมักตัวตรง สูตรนี้คันเขาคือเขาตรงแต่บ่เขาก็คือบ่เขาไปเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่างวดที่ผ่านมาผมเอาสูตรนั้นมาบวก ผมก็มั่นใจสูตรที่ผม เอาให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ ผมก็ว่าเก้าสอง เก้าเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ ไปสองเก้าเสยเลยพี่น้องเอ้ยเอา คลิปนี้คัดกรองดีๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่หมอลำเดชะน้อยเอามาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพื่อคลายเครียดเป็นความบันเทิงทางช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณสำหรับแรงใจผู้ที่โชคหมานก็ดีใจนำผู้บ่มีโชคก็สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ